ตอนที่580ปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ 2 โม่หยางตกตะลึง ข้าไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกับสำนักกระบี่ต้าหลัวหาดเจ้าไม่บังคับข้าซ้ำแล้วซ้ำแล้วข้าคงไม่ต้องโจมตี ส่งข้อความให้12กระบี่ไปว่าข้าไม่ต้องการเป็นศัตรูกับพวกเจ้าในดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้ ขณะที่กล่าวจบเขาโยนกระบี่ในมือให้โม่หยางจากนั้นเดินผ่านโม่หยางเข้าไปในห้องตัวเอง ร่างที่กำลังจากไปทำให้โม่หยางตกตะลึงโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เขาถูกบังคับให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะใช้สมบัติช่วยชีวิต แต่หวังหลินกลับทำให้เขาให้รู้สึกเหลือเชื่อ เขาสูดหายใจลึกหยิบกระยี่ยักษ์และตรวจสอบด้วยสัมผัสวินเพื่อมั่นใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เขาจึงมองหวังหลินที่กำลังเดินไปด้วยความงุนงง ข้าจะถ่ายทอดข้อความของเจ้าแน่นอนโม่หยางเคลื่อนตัวและเหาะเหินออกไปอย่างรวดเร็ว เขาชะลอตัวลงเมื่อออกห่างมาได้10,000 ฟุตแต่สัมผัสวิญญาณยังคงระมัดระวังเอาไว้ จากนั้นสักพักเขาเห็นว่าหวังหลินยังไม่โจมตีเขาดูเหมือนว่าหวังหลินจะปล่อยเขาไปจริงๆหวังหลินข้าจะชดใช้เจ้ากลับคืนเป็นร้อยเท่ากับความอับอายที่ทำไว้กับข้าในวันนี้แน่นอน แม้ว่าวิชาของเจ้าจะทรงพลังครั้งต่อไปข้าจะกลับมาพร้อมกับศิษย์พี่ของข้าอีกครั้ง ข้าอยากเห็นว่าเจ้ายังสงบนิ่งได้อีกหรือไม่หากไม่ใช่ว่าพี่โลภไปที่แคว้นปีศาจอัคคี เขาใช้กระบวนท่าเดียวก็ฆ่ามันได้แล้ว โม่หยางเผยดวงตาแฝงจิตสังหารจากนั้นมองไปที่คฤหาสน์แม่ทัพโม่ด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะจากไปอย่างรวดเร็ว เขาเหาะเหินรวดเร็วขีดสุดยิ่งห่างจากคฤหาสน์แม่ทัพโม่ออกไปไกลก็ยิ่งผ่อนคลายมากขึ้น เขานึกถึงการต่อสู้ก่อนหน้านี้และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว หวังหลินแข็งแกร่งมากจริงๆแต่ว่าหากข้าใช้ปราณกระบี่ที่อาจารย์มอบให้เขาจะไม่สามารถต่อต้านได้แน่ โม่หยางเผยรอยยิ้มเยือกเย็น ทว่าขณะนั้นควันสีเทาหลายเส้นออกมาจากกระบี่ยักษ์ย้ายบนหลังเขาอย่างเงียบๆพวกมันเหมือนอสรพิษและมุ่งตรงเข้าศีรษะโม่หยาง สัมผัสแห่งวิกฤตรุนแรงส่งออกมา แต่ควันสีเทาหลายเส้นนั้นเจาะเข้ากะโหลกเขาด้วยความเร็วปานสายฟ้าก่อนที่เขาจะสามารถทำสิ่งใดได้ ควันสีเทาเร็วมากเกินไปและเมื่อมันเข้ามาใกล้มากแล้วโม่หยางถึงรับรู้อันตรายเขากรีดร้องโหยหวน ร่างกายตกลงจากท้องฟ้าและเริ่มเหี่ยวเฉา วิญญาณดั้งเดิมของเขาไม่อาจหนีรอดไปได้เลย ขณะที่ควันสีเทาเข้าสู่ร่างกายนั้นมันได้สร้างผนึกตัดวิญญาณดั้งเดิมออกจากร่างกาย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่ควันสีเทาดูดซับเลือดเนื้อ และปราณสวรรค์ของเขาพร้อมกับทำให้ผนึกแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ในขณะที่เขาร่อนลงถึงพื้นดวงตาเบิกกว้างและเขาเปลี่ยนกลายเป็นซากศพ ความคิดสุดท้ายในใจเขาคือเรื่องกระบี่ยักษ์เขาตรวจสอบมาแล้วแต่ควันสีเทาซ่อนตัวอยู่ข้างในได้อย่างไรกัน อากาศบิดเบี้ยวเบื้องหน้าร่างกายเขาและหวังหลินเดินออกมา เขาชี้ไปที่ร่างโม่หยางหลายจุดก่อนจะคว้าร่างนั้นก้าวเดินและหายตัวไป หวังหลินปรากฏตัวออกมาจากความว่างเปล่าในที่พักตัวเองที่อยู่ในคฤหาสน์แม่ทัพโม่ เขาวางมือลงและร่างโม่หยางร่อนลงบนพื้น หวังหลินสัมผัสกระเป๋าด้วยสายตาเคร่งขรึมจากนั้นธงกฎเกณฑ์ลอยออกมาเปลี่ยนเป็นหมอกสีดำล้อมรอบห้องกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนกระพริบอยู่ภายในหมอกสีดำหลังทำเรื่องทั้งหมดเสร็จสิ้นเขาสูดหายใจลึกและนั่งสมาธิลง หวังหลินบ่มเพาะเล็กน้อยก่อนจะลืมตาขึ้นจรดลงบนร่างโม่หยาง เขาตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดก่อนที่สายตาจะตกลงบนคิ้วโม่หยาง หวังหลินเผยใบหน้าลังเลที่มิอาจบอกได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากครุ่นคิดสักพักฝ่ามือสร้างผนึกและเริ่มเอ่ยบทร่ายไม่นานนักเพลิงชั่วร้ายก็ปรากฏบนแขน ฝ่ามือเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆจนเกิดภาพติดตาหลายอย่างแล้วชี้ไปที่ร่างนั้นพร้อมกับเอ่ยเบาๆหลอม เพลิงชั่วร้ายลอยเข้าหาร่างโม่หยางและกระจายล้อมรอบศพทันที เกิดเสียงแตกร้าวและเสียงประตูขึ้นพร้อมกับร่างโม่หยางหลอมละลายอย่างเห็นได้ชัด ร่างเขากลายเป็นมัมมี่ไปแล้วเพราะพลังชีวิตได้ถูกดูดออกจากร่างด้วยควันสีเทา ตอนนี้มันกำลังเผาไม่พลันเกิดกลิ่นประหลาดทั่วไปทั้งห้อง ทว่าหวังหลินไม่มีเวลาใส่ใจเมื่อเขากำลังจ้องไปที่ร่างนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ ระหว่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ตอนที่โม่หยางสัมผัสคิ้วตนเอง ทำให้หวังหลินรู้สึกถึงสภาวะวิกฤตรุนแรงที่กำลังเข้ามา เขาแทบไม่เคยสัมผัสอันตรายรูปแบบนี้อีกเลยหลังจากสำเร็จพลังสังหาร แม้จะเป็นเซียนขั้นเทวะระดับกลางก็ไม่สามารถสร้างกลิ่นอายเช่นนี้ได้โดยไม่ปรากฏตัว สิ่งนั้นแทงทะลุผนึกมากกว่า 3,000 ชั้นและสั่นสะเทือนตรงๆที่วิญญาณดั้งเดิมของหวังหลิน ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้หวังหลินตกอยู่ในสถานการณ์เฉียดตาย เขาตื่นตกใจขีดสุดและตัดสินใจถอยออกมาหนึ่งจังหวะเพื่อลดความตึงเครียด เขามั่นใจว่าถ้าหากไม่จนมุมจริงๆโม่หยางจะไม่ใช้มันออกมา ร่างโม่หยางค่อยๆหลอมละลายอย่างช้าๆจนเผยวิญญาณดั้งเดิมออกมา วิญญาณดั้งเดิมถูกล้อมรอบด้วยควันสีเทาซึ่งเรืองแสงชั่วร้ายออกมาเป็นพักๆดวงตาวิญญาณดั้งเดิมของโม่หยางปิดสนิทและไร้การเคลื่อนไหวภายในเพลิงชั่วร้าย สายตาหวังหลินเป็นประกายพร้อมกับเริ่มสำรวจวิญญาณดั้งเดิมนั้นอย่างละเอียด ดวงตาหวังหลินค่อยๆริแคบบนหน้าผากโม่หยางบนนั้นมีเส้นสีฟ้าจางๆที่กำลังกระพริบ หากมองมันใกล้ๆแล้วเส้นบางๆนี้คือกระบี่ที่หดตัวเล็กลงไปหลายเท่า เมื่อเขาเห็นเส้นสีฟ้านี้ร่างหวังหลินสั่นสะท้านและเกิดความรู้สึกเผชิญหน้าเซียนกระบี่หลิงเทียนโฮเข้าตรงๆหลิงเทียนโฮหวังหลินสูดหายใจลึกและดวงตายิ่งเคร่งเครียดมากขึ้น ตอนนั้นที่นอกประตูหลิงเทียนโฮส่งปราณกระบี่ออกมาให้ทั้ง12คนและเรียกพวกมันว่าสมบัติช่วยชีวิต เส้นสีฟ้านี้คือปราณกระบี่นั้น ไม่สงสัยเลยว่ามันสามารถทำให้ข้ารู้สึกกำลังตกอยู่ในสภาวะเฉียดตาย และแทงทะลุผ่านผนึกแห่งชีวิตได้ตรงๆดวงตาหวังหลินสว่างวาบและเผยใบหน้ามุ่งมั่น เมื่อข้าเห็นปราณกระบี่เส้นนี้แล้วมันจะกลายเป็นของข้า หวังหลินหลับตาและวางแขนตัวเองบนเข่า ลำแสงหนึ่งปรากฏขึ้นเหนือศีรษะเมื่อวิญญาณดั้งเดิมออกจากร่างกาย จากนั้นผนึกแห่งชีวิตของเขาล้อมรอบวิญญาณดั้งเดิมราวกับชุดเกราะหลายชั้น วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินมองไปที่วิญญาณดั้งเดิมของโม่หยาง เขาขบคิดเล็กน้อยก่อนจะพ่นเพลิงดั้งเดิมบางส่วนเข้าไปรวมในเพลิงชั่วร้ายนั้น เพลิงชั่วร้ายที่กำลังเผาไม่เริ่มไม่อย่างรุนแรงทันที หวังหลินส่งเพลิงดั้งเดิมของตนอย่างต่อเนื่อง วิญญาณดั้งเดิมของโม่หยางเผยท่าทางเจ็บปวด มันต้องการดิ้นรนแต่ผนึกชีวิตรอบวิญญาณของมันขังเอาไว้อย่างสมบูรณ์ วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินเผยท่าทางระมัดระวัง เมื่อควบคุมเพลิงชั่วร้ายให้หลีกเลี่ยงปราณกระบี่พร้อมกับกลืนกินวิญญาณดั้งเดิมโม่หยางอย่างช้าๆวิญญาณโม่หยางค่อยๆถูกหล่อหลอม กระบวนการนี้กินเวลาหลายวัน แม้หวังหลินจะมีจิตใจแข็งแกร่งแต่การเพ่งสมาธิเป็นเวลานานแบบนี้ทำให้วิญญาณดั้งเดิมของตนหมองลง และใบหน้าเผยความเหน็ดเหนื่อย แต่ดวงตาส่องสว่างมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ในที่สุดวิญญาณดั้งเดิมของโม่หยางก็แตกสลายกลายเป็นจุดแสงสีฟ้าหลายเส้น แสงสีฟ้าบางๆเส้นนั้นลอยท่ามกลางจุดสีฟ้า วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินสูดเข้าไปเศษเสี้ยววิญญาณของโม่หยางที่แตกกระจายทั้งหมดถูกหวังหลินกลืนกิน เพื่อฟื้นฟูพลังงานที่ใช้ไปหลังจากเสร็จสิ้นหวังหลินมองเส้นสีฟ้าไร้การเคลื่อนไหวนั้นด้วยสายตาลังเล หวังหลินครุ่นคิดอยู่นานก่อนจะกัดฟันแน่นไม่มีท่าทางลังเลและกลืนกินเส้นสีฟ้า ตอนนี้วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินสั่นสะท้านรุนแรงและเริ่มหลุดการเชื่อมต่อจากร่างกาย หวังหลินเตรียมการเรื่องนี้ไว้แล้วซึ่งเป็นเหตุผลที่ร่างกายหยาบไม่ให้อยู่ไกลเกินไป หวังหลินเคลื่อนไหวด้วยท่าทางดิ้นรนและก่อนที่การเชื่อมต่อจะขาดหายเขาเข้าไปในร่างตนเอง หวังหลินนั่งอยู่ตรงนี้เงียบๆเป็นเวลา3 วันจนกระทั่งค่ำของวันที่3หวังหลินลืมตาขึ้น แม้ว่าสายตาสงบนิ่งแต่ในดวงตาคู่นั้นแฝงประกายแสงแพรวๆตอนที่581การประลองแม่ทัพปีศาจ เมื่อหวังหลินลืมตาขึ้นเงารูปกระบี่หนึ่งเล่มกระพริบผ่านวิสัยทัศน์ โมลี่ให้กำลังนั่งด้านนอกห้องหวังหลินเขานั่งอยู่ที่นี่มา3 วันแล้วใบหน้าซีดเผือดไร้รอยเลือด3 วันมานี้เขาต้องการเข้าไปในห้องหวังหลินอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งเขาจะเห็นหมอกสีดำ และกฎเกณฑ์ข้างในนับไม่ถ้วนนะจึงต้องหยุดเอาไว้ วันการประลองของแม่ทัพปีศาจเข้ามาอย่างช้าๆเขายิ่งกระวนกระวายมากขึ้นแต่รู้ว่าหวังหลินวางกฎเกณฑ์เอาไว้เพราะเขาอยู่ในการบ่มเพาะช่วงวิกฤตและไม่ต้องการให้คนอื่นรบกวน ขณะที่กำลังชั่งใจข้อดีและข้อเสียโมลี่ให้จึงนั่งรอคอยนอกห้องอย่างเงียบๆวันพรุ่งนี้จะเป็นวันการประลองแล้วและจะเป็นการต่อสู้ที่รุนแรง ความกังวลของโมลี่ให้เพิ่มขึ้นถึงขีดสุดหากหวังหลินยังไม่ออกมาในวันนี้ เขาจะเสียคุณสมบัติในการประลองของวันพรุ่งนี้โดยสิ้นเชิง เขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะกัดฟันแน่นยืนขึ้นและก้าวเข้าไปในห้องหวังหลิน โมลี่ให้ส่งเสียงน้องหวัง ขณะนั้นหมอกสีดำที่ล้อมรอบห้องเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีหลุมอยู่ที่ไหนสักแห่ง วังวนหนึ่งก่อตัวขึ้นและหมอกสีดำทั้งหมดถูกลากเข้าไปในวังวนนั้น หมอกสีดำหายไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตา โมลี่ให้เผยใบหน้ายินดีพร้อมกับหยุดนอกห้องและจ้องมองเข้าไปข้างใน ประตูถูกผลักเปิดขึ้นและหวังหลินค่อยๆเดินออกมา ขณะที่หวังหลินปรากฏตัวโมลี่ให้ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงตอนนี้หวังหลินเปลี่ยนไปมากกว่าก่อนนี้อีกแล้ว เมื่อเขาเห็นหวังหลินเขาเกิดความรู้สึกราวกับกำลังยืนอยู่ใต้ภูเขาที่มียอดทะลุสวงสวรรค์ แม้ว่าหวังหลินไม่ได้สูงแต่เขามีบรรยากาศของปรมาจารย์และความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเต็มไปทั้งใจโมลี่ให้ ท่านบาดเจ็บ หวังหลินหลับตาและกลิ่นอายที่เขาปลดปล่อยทั้งหมดกลับเข้าสู่ร่างกายโดยไม่มีส่วนไหนซึมออกมา ตอนนี้รอบร่างไม่มีการผันผวนแล้วและเขาราวกับเป็นคนธรรมดา ความรู้สึกของโมลี่ให้เปลี่ยนอีกครั้งหากหวังหลินเป็นเหมือนภูเขาสูงที่วัดไม่ได้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขากลับเสมือนแอ่งน้ำลึกแม้ว่าจะไม่ได้ดูลึกมากเท่าไหร่แต่หากเข้าไปแล้วเขาจะตายโดยต้องฝัง โมลี่ให้สูดหายใจลึกและเอ่ยขึ้นข้าแพ้การต่อสู้กับโม่เฟย หวังหลินพยักหน้าและเดินออกจากห้องเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถาม ข้าปิดด่านฝึกตนไปนานแค่ไหน พรุ่งนี้คือการประลองแม่ทัพปีศาจโมลีให้กล่าวพลันขบคิดและเอ่ยเสริมอีก โม่เฟยแข็งแกร่งมากเขาสามารถต้านทานหมัดสิบพินาศของข้า และรอยคลื่นทะเลปีศาจถูกสะท้อนกลับมาหาข้าด้วยวิชาเคลื่อนโคจรข้าโดนวิชานั้นทำให้ข้าพ่ายแพ้ หวังหลินมองโมลี่ให้วิชาเคลื่อนโคจร โมลี่ให้นึกย้อนการต่อสู้เมื่อหลายวันก่อนและเอ่ยขึ้นโมเฟยถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในหมู่แม่ทัพ วิชาของเขาลึกลับมากหลังจากเขากลายเป็นแม่ทัพปีศาจและฝึกฝนอยู่ที่ทะเลสาบมังกร3 ปี ไม่มีใครสามารถบังคับให้เขาใช้วิชาที่สองนอกจากเคลื่อนโคจรได้ วิชาเคลื่อนโคจรนี้มีพลังอำนาจในการสะท้อนทุกวิชามันทรงพลังอย่างยิ่ง หวังหลินกล่าวด้วยท่าทีสบายนอกจากหมัดสิบพินาศและร้อยคลื่นทะเลปีศาจ ข้าไม่เชื่อว่าพี่โมจะไม่มีไพ่ตาย โมลี่ให้มองหวังหลินและกล่าวตรงๆข้าใช้มันแล้ว มันเป็นวิชาที่ท่านจักรพรรดิปีศาจสอนข้าเป็นการส่วนตัวซึ่งเรียกกันว่าผลาญปีศาจ ข้าใช้มันและสามารถทะลวงวิชาเคลื่อนโคจรได้17ชั้นจากทั้งหมด18ชั้นก่อนที่จะพ่ายแพ้ในที่สุด น้องหวังข้าได้มีข้อตกลงกับโม่เฟยไว้แล้วว่าผู้แพ้จะต้องยอมแพ้ในการประลองแม่ทัพ แต่ว่าตำแหน่งรองผู้บัญชาการสูงสุดที่ข้าจะได้นั้นขึ้นอยู่กับน้องหวังแล้ว จิตใจโม่ลี่ให้รู้สึกเจ็บปวดพร้อมกับก้าวถอยหลังและโค้งให้กับหวังหลิน ข้าจะทำให้ดีที่สุดหวังหลินกล่าว โม่ลี่ให้สูดหายใจลึกและคำนับมือขอบคุณมากน้องหวัง ข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไปพรุ่งนี้เราจะไปพระราชวังจักรพรรดิด้วยกันสิ้นคำเขาคำนับมืออีกครั้งและจากไป ร่างเขาแฝงความเปล่าเปลี่ยวอยู่ลึกๆหวังหลินยืนอยู่ในลานกว้างอย่างเงียบๆและหลับตา เขายืนอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งคืน ยามเช้าเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงและความมืดเลือนหายไป พระอาทิตย์ส่องประกายกระทบบนพระราชวังจักรพรรดิเจตนาการต่อสู้รุนแรงปรากฏขึ้นทั้ง8เมือง ข้างในเมืองจักรพรรดิส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยม10,000 ฟุตมีกลองสงครามยักษ์ย้ายตั้งอยู่ กลองนี้เป็นสีดำสนิทและปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณออกไปทั่วพื้นที่ เหล่าทหารเกราะดำก้าวออกมาและล้อมรอบพื้นที่สี่เหลี่ยมจากนั้นคนผู้หนึ่งพุ่งออกมารวดเร็วดุจสายฟ้า เส้นผมซีดพริ้วไสวกลางอากาศราวกับเทพแห่งสงครามกำปั้นร่อนลงใส่กลองสงครามทันที ตึง เสียงทุ้มดังกึกก้องจากเมืองจักรพรรดิและกระจายออกไปทั้งเมืองปีศาจฟ้า ผู้คนแห่งเมืองปีศาจฟ้าแห่งนี้ทั้งหมดต่างรู้กันว่ามีกลองปีศาจฟ้าอยู่ในเมืองจักรพรรดิ มันจะถูกใช้เฉพาะเมื่อเหตุการณ์สำคัญเช่นการบูชาบรรพชนเปิดทะเลสาบมังกรและงานอื่นๆทะเลสาบมังกรคือ9ครั้งบูชาบรรพชน6ครั้งและ3ครั้งใช้กับงานอย่างอื่น เสียงกลองดังกึกก้องทั้งบนฟ้าและผืนดินเมืองทั้งเมืองสันเทาผู้คนนับไม่ถ้วนถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงกลองนี้ แม่ทัพปีศาจแต่ละนายนำผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้ช่วยเดินบนถนนทหารมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองจักรพรรดิ ประตูเมืองจักรพรรดิทั้งหมด8ประตูถูกเปิดขึ้น ทหารปีศาจหลายคนประจำการที่ประตูเพื่อตรอบตัวตนของแม่ทัพปีศาจก่อนจะนำพาเข้าไปข้างใน การต่อสู้ในวันนี้จะเกิดขึ้นที่ลานสี่เหลี่ยมหมื่นฟุตใกล้กับประตูปีศาจฟ้า มีค่ายกลอันแข็งแกร่งปกป้องจึงไม่ถูกทำลายได้ง่ายๆทางส่วนตะวันออกของลานคือที่นั่ง9ชั้นกว้างกว่า1,000 ฟุต เจ้าหน้าที่นับไม่ถ้วนของเมืองปีศาจฟ้าปรากฏตัวและนั่งลงในแต่ละที่ มีอยู่หนึ่งที่นั่งอยู่จุดบนสุดและนั่นเป็นที่นั่งสำหรับจักรพรรดิปีศาจ ปลายสุดสนามฝั่งเหนือและใต้คือที่นั่ง8ตอนกว้างมากกว่า800 ฟุต2ชั้นบนสุดของแต่ละฝั่งมีที่นั่งชั้นละ4ที่นั่ง ทั้งหมด16ที่นั่งนั้น8คนบนสุดคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด และด้านล่างอีกชั้นคือรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตอนนี้สนามสี่เหลี่ยมดูมีชีวิตชีวาอย่างมากผู้คนเข้ามานั่งประจำที่ก่อนที่ท่านจักรพรรดิปีศาจจะมาถึง ท่ามกลางคนเหล่านี้มีบางส่วนกำลังหาวเห็นได้ชัดว่าปกติแล้วเวลานี้พวกเขายังอยู่บนเตียง ใช้เวลาไม่นานก่อนที่เก้าอี้นั่งจะเติมเต็มทั้งหมดยกเว้นของท่านจักรพรรดิ หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดและรองผู้บัญชาการสูงสุดเสียงกระซิบและเสียงพูดคุยเริ่มดัง ครั้งนี้ท่านแม่ทัพโม่เฟยจะเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆไม่มีอะไรน่าแปลกใจ ไม่หรอกแม่ทัพฉีเจี้ยนมีระดับบ่มเพาะเทียมฟ้า เขายังมีตัวช่วยที่เก่งกาจซึ่งแม่ทัพฉีเจี้ยนสามารถต่อสู้จนได้อันดับหนึ่งได้ เจ้าประเมินแม่ทัพปีศาจโม่ลี่ให้ต่ำไประดับบ่มเพาะของเขาน่าตกตะลึงและมีพลังอันร้ายกาจ อย่าลืมว่ายังมีวิชาที่ท่านจักรพรรดิสั่งสอนเป็นการส่วนตัวอีก เขามีคุณสมบัติที่จะเข้าไปอยู่ใน3อันดับแรก โมลี่ให้เจ้าอาจจะไม่รู้ดีเท่าไหร่ แต่เขาต่อสู้กับโม่เฟยและพ่ายแพ้ทั้งสองคนตกลงกันว่าผู้แพ้จะไม่เข้าการประลองในวันนี้ โอ้นั่นใช่เรื่องจริงหรือ หากเป็นเช่นนั้นก็น่าสงสารโม่ลี่ให้เหลือเกิน ไม่เป็นเช่นนั้นหรอกแม้ว่าโม่ลี่ให้จะไม่สามารถทำได้ไม่ได้หมายความว่าผู้ช่วยของเขาจะทำไม่ได้ แต่ว่าผู้ช่วยของเขาไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ข้ากลัวว่าเขาไม่มีโอกาสชนะเหมือนเดิม นอกจากทั้งสามคนนี้ไม่มีใครที่แข็งแกร่งในหมู่แม่ทัพปีศาจเลยหรือ ลือกันว่าแม่ทัพปีศาจยู่เสินที่มีเต๋าแห่งการสังหารได้บรรลุถึงขีดสุดแล้ว เขาเป็นเพียงคนเดียวในหมู่แม่ทัพที่ไม่ได้ครอบครองเมืองและใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในเมืองปีศาจอัคคี หากเขาปรากฏตัวขึ้นมาจะเกิดพายุแน่นอน แน่นอนสิยังมีแม่ทัพโม่เหวินอีกด้วยวิชาของเขาช่างพิเศษมากและสืบทอดมาจากทะเลสาบมังกร ปกติเขาไม่ใช่ตัวสำคัญดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริง วันนี้ข้าหวังว่าจะเห็นเขาใช้วิชาที่ข้าชอบสักครั้ง ทุกคนอย่าลืมสิว่ามีแม่ทัพปีศาจอันดับ4เมื่อ300ปีก่อนปีศาจอมตะเซี่ยเหลียน เซี่ยเหลียนสตรีคนเดียวในหมู่แม่ทัพปีศาจ ลือกันว่านางเข้าการแข่งขันเมื่อ300ปีก่อนด้วยอาการบาดเจ็บและยังชนะได้ที่4หากนางไม่บาดเจ็บโม่เฟยอาจจะไม่มีโอกาสได้ตำแหน่งที่1เสียงสนทนาดังก้องไปทั้งสนามทุกคนต่างกระซิบว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการประลองของเหล่าแม่ทัพในครั้งนี้ หลังจากชายชราตีกลองครั้งแรกเขาหลับตาลงและเพียงแค่ยืนนิ่งเงียบๆณตอนนั้นเขาลืมตาขึ้นและเคลื่อนไหวรวดเร็วจนเกิดภาพติดตาก่อนจะตีกลองอีกที ตึง เสียงกลองครั้งที่สองดังก้องไปทั่วสนามทำให้การพูดคุยทั้งหมดหยุดลง เสียงกลองยังกระจายไปทั้งเมืองปีศาจฟ้าอีกด้วย เสียงกึกก้องไปทั่วผืนฟ้าราวกับเสียงฟ้าคำราม และขับไล่ความมืดมิดในอากาศให้หายไปพร้อมกับเผยแสงอาทิตย์สว่างไสว ขณะที่เสียงกลองดังกึกก้องนั้นลำแสงแปดเส้นพุ่งเข้าหาสนามสี่เหลี่ยม พวกเขาไม่ได้ใช้ประตูแต่ลอยเข้ามาที่นี่ตรงๆมีเพียงรองผู้บัญชาการสูงสุดเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติทำเช่นนี้ได้ สวรรค์ส่วนเหลืองจักรวาลนิรันดร์และเดียวดาย6รองผู้บัญชาการสูงสุดร่อนลงจากท้องฟ้าและนั่งประจำที่ของตัวเองบนชั้นสองจากจุดบนสุดของฝั่งเหนือ และใต้รองผู้บัญชาการส่วนยังคงใบหน้าซีดเผือด ขณะที่เขานั่งลงพลันหลับตาบ่มเพาะและเมินเฉยต่อทุกอย่างรอบตัว หลังจากทั้ง6คนมาถึงพลันเกิดเสียงคำรามสนั่นดังกว่าก่อนหน้านี้8ผู้บัญชาการสูงสุดเดินเข้ามาหาสนามสี่เหลี่ยมจากกลางท้องฟ้า ทั้ง8คนนั้นมี7คนเป็นบุรุษและอีก1เป็นสตรี ทั้ง8คนคำนับฝ่ามือให้กันเองก่อนจะนั่งประจำที่อย่างของตนตามลำดับโดยไม่ได้เอ่ยคำใด การปรากฏตัวของ8คนทำให้ทุกคนที่นี่จับความสนใจสายตาทุกคนเต็มไปด้วยความชื่นชม เนื่องจาก8คนนี้เพียงแค่อยู่ภายใต้ท่านจักรพรรดิปีศาจเท่านั้น แม้กระทั่งภายในทั้งดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้ชื่อเสียงแต่ละคนโด่งดังอย่างมากและแทบทุกคนรู้จัก ตึงเสียงกลองครั้งที่3ดังก้องไปทั่วบริเวณดุจเสียงคำรามรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่า มันกระจายออกไปหลายพันลี้และโสตประสาทของทุกคนเต็มไปด้วยเสียงนี้ สายตาทุกคนจับจ้องไปบนสถานที่หนึ่งและสถานที่นั้นคือที่นั่งว่างเปล่าที่อยู่บนสุดฝั่งตะวันออกของสนาม ตอนที่582หวังหลินก้าวออกไป หลังสิ้นเสียงกลองครั้งที่3จิตใจทุกคนเต็มไปด้วยเสียงดังกังวาน ที่นั่งตรงนั้นยังว่างเปล่าและร่างที่กำลังรอคอยยังไม่ปรากฏตัว ขณะนั้นร่างชายสวมเกราะสีทองเดินออกมาจากพระราชวังด้านหลังสนามสี่เหลี่ยม เขากวาดสายตาไปทั่วพื้นที่ก่อนจะวางสายตาบนสนามและตะโกนแม่ทัพปีศาจจงออกมา น้ำเสียงดุจสายฟ้าคำรามดังกึกก้องไปทั่วสนาม ประตูทั้งหมดเปิดขึ้นและแม่ทัพปีศาจหลากหลายตนเดินเข้ามา แม่ทัพปีศาจทั้งหมดนี้มีเสี้ยนติดตามไปด้วย สายตาทุกคนเลื่อนออกมาจากที่นั่งว่างเดิมมามองเหล่าแม่ทัพแทน รองผู้บัญชาการสูงสุดส่วนลืมตาขึ้นมองคนผู้หนึ่งท่ามกลางแม่ทัพปีศาจด้วยสายตาขุ่นเคือง และพ่นลมหายใจเบา เขาให้ความสนใจต่อหวังหลินที่กำลังเดินมาด้านหลังโมลี่ให้ หวังหลินยกศีรษะขึ้นมองรองผู้บัญชาการสูงสุดซวนก่อนจะถอนสายตาออกมา โมลี่ให้ขมวดคิ้วมองที่นั่งว่างในระยะไกลและพึมพำกับตัวเอง น่าแปลกทำไมท่านจักรพรรดิปีศาจยังไม่อยู่ที่นี่ แม่ทัพปีศาจหลายร้อยคนเดินผ่านประตูปีศาจฟ้ากลายเป็นสองแถว เจตนาต่อสู้รุนแรงกระจายออกมาจากพวกเขาและพุ่งพล่านอยู่เต็มไปทั่วบริเวณ ชายเกราะทองเอ่ยเสียงต่ำตามคำสั่งท่านจักรพรรดิกฎเหมือนเดิมคือการดำเนินการท้าประลองกับอีกคน จากนั้นกล่าวต่อคนที่แพ้สามารถให้ผู้ช่วยออกมาได้และในเวลาเดียวกันคนชนะสามารถถอนตัวไปก่อน และปล่อยให้ผู้ช่วยขึ้นมาสลับตัวได้ผู้ที่ชนะทั้งสองรอบจะได้ไปต่อหากชนะและแพ้อย่างละหนึ่ง ทั้งสองฝั่งถือว่าหมดสิทธิ์รวมถึงใครก็ตามที่ชนะหนึ่งครั้งในรอบนี้จะไม่สามารถท้าประลองคนอื่นได้ น้ำเสียงเขาไม่ได้ดังแต่เข้าสู่หูของทุกคนเมื่อได้ยินกฎนี้ดวงตาหวังหลินจึงรี่แคบ แม้ว่ากฎนี้จะดูธรรมดาแต่กลับซ่อนการนองเลือดไว้ภายใน การนองเลือดนี้คือหากท่านชนะและพ่ายแพ้อย่างละหนึ่งทั้งสองฝั่งถือว่าหมดสิทธิ์ ซึ่งเป็นผลให้ทุกคนจะต้องเอาชนะการประลองนี้ให้ได้ดีที่สุด เมื่อท่านพ่ายแพ้ในรอบแรกนั่นหมายความว่าคนที่แพ้ถือว่าหมดสิทธิ์ไปแล้ว สิ่งเดียวที่จะล้างแค้นได้คือทำให้ผู้ชนะรอบแรกไปแพ้ในรอบสองจึงจะหมดสิทธิ์กันทั้งคู่ นี่มันไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการต่อสู้ถึงตายหวังหลินขบคิด ชายเกราะทองเอ่ยอีกครั้งในการประลองสามารถทำให้ตายได้แต่ไม่ใช่สำหรับแม่ทัพปีศาจ เมื่อแม่ทัพปีศาจตายคนที่ฆ่าแม่ทัพปีศาจจะถูกสังหาร หวังหลิงขมวดคิ้วและมองชายเกราะทองด้วยสายตาเย็นชา ใช้การประลองระหว่างแม่ทัพปีศาจและเข่นฆ่าระหว่างเซียนด้วยกันเพื่อให้ได้ตำแหน่ง หากต้องการได้รับตำแหน่งในดินแดนวิญญาณปีศาจจะต้องเดินผ่านฝนโลหิต หวังหลินถอนสายตาออกมาและครุ่นคิดอย่างเงียบงัน ข้าจะเป็นคนเลือกคนเริ่มต้นชายเกราะทองชี้ไปที่ใครสักคนด้วยมือขวา คนที่เขาชี้ไปเป็นชายร่างผอมคนหนึ่ง แม่ทัพปีศาจมู่หยุนออกมา คนที่ถูกชี้ไปก้าวเดินออกมาบนลานประลองเขาสวมชุดเกราะและร่างกายบอบบางมาก ดวงตาจมลึกข้างในและใบหน้าอ่อนแอจนเป็นสีเหลือง เขายืนนิ่งไร้การเคลื่อนไหวราวกับต้นสนโบราณ มู่หยุนคนผู้นี้ถือได้ว่าติดอยู่ในยอดแม่ทัพ30อันดับแรก ลือกันว่าเขาฝึกฝนวิถี9ตาย9ชีวิตและ300ปีก่อนเขาบรรลุ5ตาย5ชีวิตไปแล้ว คนแรกคนนี้แข็งแกร่งมากการประลองของแม่ทัพปีศาจครั้งนี้น่าสนใจ ข้าสงสัยว่าใครจะท้าประลองเขาต้องกล่าวว่าผู้ชนะการประลองแรกจะเข้าตาท่านจักรพรรดิปีศาจ แม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ที่นี่ข้อมูลจะส่งไปถึงแน่นอน หากไม่มีคนท้าประลองเขาใน10ลมหายใจข้าจะเป็นคนเลือกขึ้นมาเอง หลังจากชายกระทองเอ่ยขึ้นเขาหลับตาและไม่เอ่ยอะไรอีก แม่ทัพปีศาจร่างผอมยืนนิ่งอย่างเงียบๆเวลาผ่านไป5ลมหายใจแม่ทัพปีศาจผู้หนึ่งเดินออกมา ขณะที่ฉีเจี้ยนเดินออกมาดวงตาแม่ทัพปีศาจมู่หยุนส่องสว่างขึ้น ขณะที่เขาปรากฏตัวผู้คนในฝูงชนอุทานออกมา ฉีเจี้ยน แม่ทัพปีศาจฉีเจี้ยนระดับบ่มเพาะถือได้ว่าอยู่ใน3อันดับแรก ข้าสงสัยว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือไม่ถ้าเขาออกมาแบบนี้ เดิมทีข้าคิดว่าคู่ต่อสู้ของฉีเจี้ยนควรจะเป็นโม่ลี่ให้300 ปีก่อนโม่ลี่ให้ได้ฝากรอยแผลแรกไว้บนใบหน้าฉีเจี้ยนนั่นการดูถูกอันใหญ่หลวงที่สุดที่ฉีเจี้ยนได้รับ ภาพลักษณ์ของฉีเจี้ยนถือได้ว่าเป็นปีศาจโดยแท้ เขาเดินเข้ามาที่ลานประลองและหยุดลงเบื้องหน้ามู่หยุน300 ฟุตจากนั้นเอ่ยท่าทีสงบนิ่ง มู่หยุนเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าลงไปซะ แม่ทัพมู่หยุนเผยรอยยิ้มรวมเข้ากับสภาพของเขาจนดูเหมือนรอยยิ้มจากซากศพ และให้กลิ่นอายมืดมน ฉีเจี้ยนมือขวามู่หยุนยื่นออกไปพร้อมกับควันสีเขียวออกมาจากนิ้วมือ มีเสียงดังซี่ๆออกมาขณะที่ควันสีเขียว5เส้นเคลื่อนไหวรอบนิ้วราวกับอสรพิษ5ตัว ปราณปีศาจ5ความตาย5ชีวิตดูเหมือนว่าเจ้าได้ทะลวงผ่านขอบเขต7ตาย7ชีวิตแล้ว ฉีเจี้ยนมองมู่หยุนจากนั้นส่ายศีรษะแต่มันยังไม่พอ มู่หยุนเยาะเย้ยและยื่นมือออกไปอสรพิษเขียว5ตัวบิดเบี้ยวและยื่นเข้าหาฉีเจี้ยนอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ควันสีเขียว5สายลอยผ่านอากาศพวกมันสร้างสายลมกันโชกรุนแรง ในเวลาเดียวกันก็เกิดกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว แม่ทัพปีศาจที่อยู่รอบๆหลายคนหรี่ตาจดจ้องไปที่ควันสีเขียวนั้นและดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ฉีเจี้ยนส่ายศีรษะแต่ร่างกายไม่ได้ขยับเขาขยับมือขวาพร้อมกับชี้ด้วยนิ้วชี้จากนั้นนิ้วกลาง และจากนั้นนิ้วก้อยท้ายที่สุดกดฝ่ามือไปด้านหน้า แสงรูปทรงเพชรรอยออกมาจากฝ่ามือฉีเจี้ยนทันทีและรวมเข้ากับควันสีเขียว5เส้นของมู่หยุน เสียงระเบิดดังเป็นชุดและพลังรุนแรงพัดดินทรายให้ลอยไปทุกที่ ควันสีเขียว5เส้นถูกแสงทรงเพชรทำลายทันที ขณะเดียวกันแสงทรงเพชรพุ่งออกไปด้วยความเร็วที่คาดไม่ถึง มันหยุดลงเพียงแค่ด้านหน้าร่างมู่หยุนและระเบิดออก พลังระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้ใบหน้ามู่หยุนซีดเผือดทันที เขาบังคับให้ถอยกลับไปหลายก้าวและดวงตาเต็มไปด้วยอาการประหลาดใจ ชีเจี้ยนถอนมือกลับมาและเอ่ยอย่างเยือกเย็นข้าพูดไปแล้วว่าเจ้าสู้ไม่ได้เอาผู้ช่วยของเจ้าออกมา ขณะที่เขาเอ่ยจบพื้นดินเริ่มสั่นเทาและคนผู้หนึ่งเดินออกมาจากฝูงชนของแม่ทัพปีศาจ ร่างกายเขาตัวใหญ่ยักษ์และหนักอย่างน้อย100กิโล ร่างท่อนบนเปลือยเปล่าและการก้าวแต่ละครั้งทำให้พื้นดินสั่นไหว เขาเข้ามาถึงด้านหน้าฉีเจี้ยนใน3ก้าวและยิ้มเยาะตุ๊กตาน้อยข้าเทียนหลุยแห่งสำนักวิญญาณยักษ์ย้าย เป็นผู้ช่วยของแม่ทัพมู่หยุน หวังหลินมองชายร่างอ้วนคนนั้นสำนักวิญญาณยักษ์ย้ายเป็นสำนักใหญ่บนดาวเทียนหยุน คล้ายกับสำนักมารยักษ์ที่มุ่งเน้นด้านพลังดิบเถื่อน ชายร่างยักษ์ย้ายร้องคำรามและก้าวมาข้างหน้าจากนั้นพลังปราณสวรรค์ออกมาจากรูขุมขนบนร่างกาย และเปลี่ยนเป็นสายหมอกขณะนั้นเขาซ่อนตัวในสายหมอกและกระแทกเข้าหาชีเจี้ยน พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับมีม้าศึกหลายหมื่นตัวกำลังวิ่งมาร่างกายในหมอกสวรรค์เคลื่อนไหวรวดเร็ว และเกิดคลื่นเสียงไร้วิชาขึ้นได้ยินจากนั้นพลังลึกลับพลันล้อมรอบพื้นที่รัศมี 1,000 ฟุตเพื่อสร้างพันธนาการ ท่ามกลางเหล่าแม่ทัพปีศาจมีคนตัวใหญ่อีกคนหนึ่งด้วยเขาสวมชุดสีเขียวและมีกระบี่ยักษ์ย้ายแนบไว้ด้านหลัง เขามองดูคนผู้นั้นและพึมพำกับตนเองภาพลักษณ์ของเขาคล้ายกับวิญญาณกระบี่ของข้ายิ่งนัก ฉีเจี้ยนพ่นลมหายใจเย็นเขากระทั่งไม่ได้ขยับออกไปไหนราวกับตั้งมั่นอยู่บนพื้น จากนั้นยื่นมือขวาตรงออกไปและชี้เข้าใส่อากาศเปล่าอย่างรวดเร็วฝ่ามือก่อเป็นรูปกรวยและแทงทะลุเข้าไป ในจังหวะที่เขาชี้ไปที่ความว่างเปล่านั้น ปราณปีศาจหลายเส้นลอยออกมาจากร่างและรวมเข้ากับดัชนีที่เขาสร้างเป็นรูปกรวย จังหวะที่ชายร่างใหญ่คนนั้นมาถึงฝ่ามือขวาของฉีเจี้ยนก็แทงออกไปแล้ว ดัชนีรูปกรวยแทงทะลุผ่านหมอกสวรรค์ที่ชายคนนั้นสร้างขึ้นราวกับมังกรอันโกรธเกรี้ยว และร่อนลงเข้าตรงระหว่างคิ้ว ฉีเจี้ยนเร็วเกินไป เทียนหลุยร้องคำรามออกมาพร้อมกับเกิดผลกระทบรุนแรงจากการที่ร่างกายพังทลายภายใต้พลังรูปกรวยใบหน้าเขาเปลี่ยนไปและถอยหลังกลับทันที ปัง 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 พื้นดินข้างใต้เขาแตกกระจายจากนั้นเทียนหลุยถอยไป3ก้าวห่างออกไปหลายสิบฟุต ทุกก้าวจะทำให้เลือดเนื้อระเบิดออกจากร่าง หลังก้าวที่3ทั้งร่างกายระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแตกกระจายทั่วสนาม เส้นด้ายบางๆ5เส้นออกมาจากเศษเลือดเนื้อและรวมเข้ากับร่างฉีเจี้ยน ไม่มีการประลองถึงชีวิตระหว่างแม่ทัพปีศาจแต่สำหรับเจ้าคนต่างถิ่นที่เพิ่งมาที่นี่จะถูกสังหาร ฉีเจี้ยนถอนฝ่ามือเขากระทั่งไม่ได้มองเลือดเนื้อบนพื้นสายตามองออกไปที่โมลี่ให้อย่างเยือกเย็น โมลี่ให้เจ้ากล้าสู้กับข้าไหม หลังกล่าวเช่นนั้นเสียงสนทนาดังขึ้นมาจากผู้คนที่กำลังชมฉากนองเลือดได้ปลุกผู้คนทั้งหมดให้ตื่นจากภวังค์ โมลี่ให้มองไปที่ฉีเจี้ยนและเอ่ยอย่างเยือกเย็น ข้าแพ้ต่อโม่เฟยดังนั้นข้าจะไม่เข้าร่วมการประลองแม่ทัพปีศาจนี้ ดวงตาฉีเจี้ยนเต็มไปด้วยจิตสังหารพร้อมกับจ้องโมลี่ให้เป็นเวลานาน ท้ายที่สุดดวงตาเลื่อนจากโมลี่ให้มาหาหวังหลินและยิ้มเย้ยเจ้ามานี่มาเล่นกับข้า หวังหลินกระทั่งไม่มองไปที่ฉีเจี้ยนและเอ่ยอย่างสงบข้าไม่สนใจการต่อสู้ที่ข้าไม่สามารถฆ่าได้ ฉีเจี้ยนพ่นลมหายใจเย็นชายเกราะทองมองหวังหลินก่อนจะตะโกนขึ้นมา แม่ทัพปีศาจฉีเจี้ยนเจ้าชนะการต่อสู้ครั้งนี้ตามกฎแล้วเจ้าไม่สามารถท้าประลองคนอื่นๆในรอบนี้ได้ ฉีเจี้ยนมองหวังหลินและเดินเข้าหาเขาเมื่อผ่านหวังหลินไปพลันกระซิบขึ้น เมื่อโมลี่ให้ไม่กล้าสู้ข้าจะฆ่าเจ้าเพื่อระบายความโกรธของข้าเมื่อก่อน หวังหลินไม่ได้มองเขาและใบหน้ายังคงสงบนิ่ง ชายเกราะทองชี้หวังหลินและเอ่ยออกมาเจ้าออกมา หวังหลินเดินออกไปยืนบนลานประลองด้วยท่าทีสงบนิ่ง หากไม่มีใครท้าประลองภายในเวลา10 ลมหายใจข้าจะเป็นคนเลือกให้เอง หลังชายเกราะทองกล่าวจบเขาหลับตาลง